อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปเลยเด้อบัดนี้ ไปหาอะไรนะผู้สาวเออไปหาเมียผู้ที่ สิบหกของพ่อใหญ่ อ๋อพ่อใหญ่เป็นจังไดหนาวอยู่บ่พ่อใหญ่เอ้ย
เออ โอ้หนาวเลย
อ๋อต้อง ได้ขี่รถใหญ่สมใจเนาะบัดนี้เนาะ
เออเออ
เอออ่าขอให้โชคให้หมานเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เจ้าเจ้า
ขอให้ได้เด้อพ่อใหญ่ผู้นี้อย่าเมื่อมือเปล่าใด
โย
เออ
วันนั้นแล้วคำมันเช
สม สมคำมายากเด้อพ่อใหญ่ไกลก็ไกลยากก็ยากทางนะ
เขาสิตกลงกับเฮาหรอเฮานี่มัน้
โอ
แปลว่ามันไปแล้วมันจะได้นั่นแหล้วครับแต่ว่ายันเขาแล้วมันตกลง้
โอ เอาเอาเอา
นี่นะ
เออหอดทางเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเส้นทางก็
เออผมรู้เส้นทางนี่ไปนี่
เออ หักอ้ายเพิ่นซีมือดีใครแน่เนาะเออ
มันแม่นน้อยๆเลย เออความทุกข์ยากทำไรเจ้า
อืม
เออมันไปบ่ได้นี่ก็เสียชัยเอาเลยเสีย
แม่นแล้ว
เออความไปนี่
ปราชัยเมื่อเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
โอ
คัน้ว่าไปได้นะก็ใครอยู่
โดย
ตัวนี้นะมันเสียมันก็ลงใจนะ
แม่นแล้วพ่อใหญ่
<laughs> อันนั้นชัดๆดอกเรื่อง
พ่อพ่อใหญ่ยังบ่เคยเห็นหน้าไปเลยเนาะผู้สาวคนนี้เนาะ
บ่แล้วอย่างนี้จะเสียงปาก
เอ อ
เห็นแล้วก็มักเลย
ไอ้ไอ้ลายเห็นอยู่บ่ไอ้ลาย
เห็น
เออไอ้ลายเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
อย่างนี้จะเสียงปากนะ
เออ
เออคันว่าน้องชายเนี่ยเออเว้าแล้ว
เออโดยโดย
ของเขตไผเขตมันก็เดินตรงไป
อ๋อ
คันว่าเว้าว่าน้องชายเนี่ยเป็นผู้เว้าให้
โอ้เจ้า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 
มันก็ บ่เห็นกันมันก็เว้าบ่ได้แล้ว
เออเพิ่งเพิ่งน้ำลายอายปากอะนะน้องเพิ่นนี่แหละเนาะน้องพ่อใหญ่ก้อนนี่แหละเนาะไอ้ชาไอ้ลายนี่แหละเนาะเอ
เออเออเออ เออเออเออ เออเออเพิ่งทำร้ายไอ้ปากกันน้องชายนี่แหละพาไปที่นี่ก็ดี
อเจ้าเจ้า เออ โดยโดยโดย
นี่แหละจักมันจะเป็นอะไรล่ะ
โอ้โดยโดยโดย
เออฟังผู้ชาวเว้านี่ก็บ่จักปานใดเลยฮะ
บ่พ่อใหญ่
เออ
เสียงได้บ่แลได้ยินเสียงปากอาจจะคือแบบคนอายุชาวปลายปีนี่บ่พ่อใหญ่
เออวันนั้นหักบ่ได้คนกว่าได้หรือจักว่าไปฮอดจักคนยังถามเรา
แม่นบ่ ฮะ กลัวบ่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าบ่หรือหรือหลักสามบ่สามสิบบ่
ยังว่า
สามสิบปลาย
โอ้สามสิบปลายเนาะ
เออสามสิบปลาย
เออเบิ่งคนนี่คือสิเป็นคนน้อยบางเนาะ
คนน้อยนะเรา
อืมเสียงปาก แหลมๆอ่า
เออเสียงปากน้อยๆนะ
แม่เนี่ยเสียงปากน้อยเสียงปากแหลมพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวไปหอดเฮือนเพิ่นแล้วสิ อ่ะ ชมกันต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชมคลิปกันต่อเนาะ
มัน
อ่าหลอดป่าหลอดดอนเอออันนี้อันนี้บ่ไอ้บ้านตัวนี้บ่
เออบ้านตัวนี้แหละ
โอ้สิฮอดแล้วอ่า
ก็บ่ได้ไกล
บ่หมอจ่อจันเขาแล้ว โอ้แอร์รถเพิ่นก็เย็นคักนี่เนาะ โอ้ยังเย็นคักอยู่ ดิเบโลโอ้ยอยากได้เด้ไปสิแก้ไม้แก้ตอก แก้เม่นเอออ้ายเพิ่นแก้เม่นเนาะ
แม่น
ใส่ได้จักต้นเนาะน้อยหลาย
ประมาณสามต้นปลาย
สามต้นปลายเนาะเออ คำสี่ต้นนี่เรือโหลดบ่หรือว่าจังไดมันหลายพุ่นเนาะ
มันหลายโพด
อ๋อ
เฮ้ยที่บ่ใหญ่ไปได้บ้านนี่เนาะเฮ้ย
เออไปทำกันบ้านไว้
ได้บ่จักเช้าสามสิบ
เออห้าสิบปลาย บ้านหน้าตันชี
อ๋อโตผูกงัวพุ่นเนาะ
มีวัดบ่มีวัดบ่บ้านนี่
บ่มี
เอ้า
บ่มีแต่เจ้ากรรมเจ้ากาเขาเอิ้นแต่เขาเจ้าชีวิตนะเนาะ
เออ วางวางวางนี่นะใช้มีวัดบ้าน
เบิ่งแหน่พ่อใหญ่งัวเพิ่นน่ะพ่อใหญ่ป้างัวเป็นจังเพิ่นหลายเนาะ
มึงหลวง
หลายดีเนาะเฮ้ย
ป้าโตมีได้เป็นร้อยแถวนี้
เอองัวเฮือนเดียวบ่นี่เลยว่า
หลายคืองัวพ่อใหญ่เลยเนาะ
เออ
นั่นฮอดเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นเพิ่นไปทางใดบ้าน
ฮอดแล้วบัดนี้
อืม
แล้วแต่ผู้เข้าไป
เลี้ยวซ้าย เออเนี่ย
ฮอดเลยบัด
บ้านหยังก็แกร็บบ่บ้านหยังก็
นากาซีน
เออ
นากาซีนเด้อบ่แล้วก็เว้าผิดเนาะเออบ้านนากาซีน จะคล้ายคือบ้านต่างประเทศเลยได้สื่อ
โอ้
โอ้ อ๋อคนก็หลายเนาะ
โอ้
คนหลายแล้วจะแซ่เอาเด้อคน
กำลังมาแต่ไห้ตนา
อ๋อ
แถวนี้ก็ยังใครใครก็ทางเฮาไปผู้ใดทางนั้นบ่มีนา
แม่นเลย
ทางนี้มีนาได้นี่นะ
โอ้น่า
แม่นเลย
เออ
ทางนั้นมีแต่ไร่นะได้ข้าวปีละสิบสอบห้าสอบโอ้ยเฮ็ดได้สิกุ้มกิน
เออไป มีนา อันแทงชวันในเรือมันบ่
นี่ได้เฉียวมันนะเว้ากินนะเจ้านี่ได้ยางนี่
ไม่ใช่ ผู้นี้
อ่า
เที่ยวบ่นี่นะ
อ้าวเจ้าเว้าเฉียวมันนะ
เออผู้นี้บ่
อ่าคนนี้แหละ
โอ้ ไผไผอันไผไหนกับมันนี่ เที่ยว
จังหวะจะเบิ่งเองปานๆกันนั่นแหละ
แต่ว่าแล้วบ่ทันเห็นบ่นั่น
อ๋อผู้สาวเนาะสานกระตุ่มกระตอง
เออ
โอ้เก่งเลยผู้สาวแท้นี่เนาะ
เออ
โอ้
ผู้นี้ก็พอเบิ่งอยู่แล้ว
เออเพราะว่าอันนี้ก็สีขาวๆหน่อยนึง
เออ คันว่ามันบ่ คันมันบ่ตกลงเลยสิมาหาอีนี่
เนาะ
โอ้
พอนไป
เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
บ่ได้ผู้หนึ่งเอาผู้หนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาคนหนึ่งนะ
โอ้เอ้าฮอดแล้วเด้บาดนี้นี่
คนหนึ่งเอาไปหา
บ่แม่นหนังกันบ่
อ่าฮอดแล้วได้พ่อใหญ่เอ้ยบาดนี้
เออฮอด
ฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ ไปไผรถ
ฮะ ได้ลงแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้
ลงไหน
โอ้ยฮอดแล้วเพื่อนๆได้บาดนี้ อ้ายลงจากรถจากรางก่อนบาดนี้ โอ้ อ๋อลงมาเลยพ่อใหญ่บาดนี้ โอ้ยพ่อใหญ่ลงมาได้พระเอกลงมาเลยได้ฮะ ฮะ
พระเอก
โอ้ยพระเอกหนังจีนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ฮะสบายดีเด้อพ่อใหญ่
เออ เออสบายดี
เออ
ไปเข้าเฮือนผู้ชาวคนนั้นบัดนี้
โอเคโอเค
มันคือเป็นอะไร
นำเอาไปเลยบ่หรือว่าจังหน่อยพ่อใหญ่
ฮะ
นำเอาไปเลยบ่
อันนี้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วได้บาดนี้ มาฮอดแล้วได้บาดนี้ป๋อเสือพ่อใหญ่กันเนาะ อ้าวขี้ฝุ่นถึกเพื่อนๆเอ้ย ป้าโตได้เฮือนเพิ่นเฮือนผู้สาว มีแต่หันคันหนึ่งโอ้มีรถจกรถถอกเนาะ สบายดีแม่ใหญ่
สบายดีสบายดี
<laughs> เอ่อกินข้าวแลงแล้วบ่มื้อนี้ เออโดยโดย
กินกินกับหยังเนาะ
กินกับพี่ช่าง
กินกับผักกะลูกเออ
โอ้กินกับผักแห้งแซ่บแล้วกินกับผักป๋อเป็ดไก่เพิ่นหลายเลยเนาะยั่วๆอยู่เนาะ
โอ้ หลายเพชรหลายไก่เนาะ
โอ้ อืมๆๆ จะได้พ่อใหญ่เพิ่นไปไสแหละ
เราไปใช้หัน ฮะ
พูดไปพุ่นได้เพิ่นว่า
เพื่อนนั่นบ่
ไปพุ่นได้อ <coughs> อืมโอ้รถไถงามเลยพู้นเรือนก็เสียวเลยเพิ่นๆอืม
ใส่เอาอันใหม่นี้
อืมไม้ไผ่ใส่นะนี่ ป๊าเป็ดไก่ยาบๆอยู่เนาะอ
ไก่ลายอีเนาะ
ื
ใช้ว่าบ่มีไก่
ม
โอเค
ฮะ
ขึ้นไปเบิ่ง
ไก่เจ้าบ่มี
ขึ้นไปเรื่อยเลยเพื่อนเราผู้เดียวเลยแหละ
โอ้ โอ้สบายดีเด้อสบายดีเด้อ โดยสบายดี เอองามเนาะไปลอยอยู่เนาะ
อืม
อื
โยคนงามอะไร
ม หนูเบิ่งพื้นมันได้ป๊าเพิ่นบ่หาพื้นนี่เนาะ
เออ
ป๊าดุขยันอีหลีเนาะนี่เนาะ
หมดเท่านั้นนะ
โอ
เออแนวใด้
ฮะ ลมเวียกได้บัดนี้
ตัวใดแม่ชื่อตัวใดแม่ นภา นภาเวอร์น่ะบ่ เอออย่ามันเมื่อบ้านอย่ามันเมื่อบ้านหมู่พุ่นละอย่ามันบ่เห็นแล้วก็จะ บืนเช้าจัง บืนเช้าจังมันก็มาแหละมันเคยเมื่ออยู่เมื่อบ้านนั่น บืนแล้วจังว่าปล่อยแม่มันออกไปในอันนั้นแหละชุเผาปล่อยออกแต่คอกเด้อ ปล่อยออกจากฐานนั่นแหละมันมันยินเสียงมันก็ลงแม่มันแล้วมันมาดอก อืม
งัวเสียได้บ่นี่ได้
อ๋อเท่านั้นแหละกินไปอย่างเดียวนี่นั่น เออเออ
เชิญขึ้นเลยเด้
งัว งัวอยู่บ้านเสียแล้วบัด
เชิญขึ้นเลยเด้
เออขึ้นถามเราก็แล้วขึ้นได้บ่เฮือนนี่เหรอ
หือบาดนี้หือ
เฮ้ย
ขึ้นได้
เอว
หั่น
ขึ้นได้บ่เฮือนเจ้านี่
ฮะขึ้นได้แล้วบัดนี้
ยันว่าคลำนั่นนี่ค่อยกระบหานขึ้นทั้งมวลเนาะ
พอเบิ่งอยู่เหรอพอเบิ่ง
แม่นแล้วงามแล้วพ่อใหญ่เอ้ยสุดงามแล้วนี่เนาะ
เออเออขอขึ้นเด้อขอ
ฉันมีคำประมาทอะไรกันยอมแล้ว
เออ
ขอขึ้นเฮือนนี่เด้อ
ไปไอ้หลายขึ้นมานะแม่ไอ้หลายไปใช่น่ะ
เออ ฮะ
โอ้ยพาพ่อใหญ่
ไปไปหาหลัง
โอ้
<laughs> เออจังหน่อยจังไปเอาเดี๋ยวหลานสิเป็นย่างไปเอาดอก
เพิ่นมาชอบหน้าชอบตาเด้อบ่แม่นว่าสิบ้านั่น มันยังไงเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
<coughs>
ชาติชาตินี่นี่นี่
ชาติเจ้าก็จะชานเป็น
เออ
โอ
ว่าชาติ้
ยระยะ
เป็นเลย
โอ้โธ่
เออ
มันยังอันนี้
ต่อ
เอาหยัง
เอาเอาไม่อันนั้นไม่ผงมัน
ไม่พุ่ง
ไม่หยัง
ไม่ผง
ได้ ก่อนเลย
โอ้คักเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเบิ่งดูนี่
โอ้โอ้โอ้
อันนี้บ่อันนี้บ่
โอ้
อืม
อืม
ชาตินี้บ่
ชาตินี้ชาตินี้แหละ
ฮะ
ชาตินี้เป็นชาติ
โอ
เออประชานเฮ็ดชาตินี่บ่
้คักอันนี้เห็น
ป๊าคักเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เจ้าบ่ชาติน่ะ
แม่คอยก็เป็น
เจ้าก็เป็น
โอ
โอ้แม่ก็เป็น
้
เออคอยได้ไปเอ็ดแต่กบแต่ลงแต่ป่า
เอออันขายอัน อันเท่าไรนี่พื้นหนึ่งน่ะ
หืม
ชี้แชน
อย่าไป
สี่แสนยาวไปได้สี่แสนน่ะ
ทำนี่แหละ
แต่ตัวตัวเองชอบ
นี่บ่
เออลงสั้นลงยาวทำนี่แหละชี้แชน้
โอ โธ่
เออคือยกอันนี้เอานั้น
มีอยู่บ่อัน
ไอ้อันชอบคน
ชานแล้วแล้วนะ
เท่า
ชันแล้วมียังแต่ต่อซื่อ
เท่าเท่าชก ชิโร่
ไง
ยังติดต่ออยู่ยัง
มันได้นี่เนาะ
เข้า
ยังทัน
ไผ
เลยปลา
ได้ชาน
ไผก็
เทปลาเหรอ
ชานแล้วก็ไปไปขายหมดแล้วชานก็ไปขายหมด
อืม
อัน
มาเลย
บ่
เจ้านั้นชานยังแน่เป็นติ๊บเข้าก็เป็นบ่
มาเป็น
บ่
เขาไม่ได้เป็นแต่เขาเป็นที่ชาตินี่
เดี๋ยวว่าติ๊บเข้าก็เป็นอันยังก็เป็นโย
บ่เป็น
คันไผได้เมียบัดนี้มันก็สิได้
บ่ได้เฮียนอันนั้นแล้วก็
เอาเมื่อกับชานติ๊บเข้าขายก็ได้คืนแล้วเงินอันแต่งนะ
อืมห่าน
บ่ได้เป็นแล้วแต่เขาบ่ได้เฮียน
เรายังบ่ทันมาแต่ เรามาแต่เฮ็ดเวียกแล้วบ่ได้นุ่งเครื่องเลย
ยันว่านะ
อื
ฮะ
ม
เรายังบ่ทันอาบน้ำเลย
เมื่อได้ในฮอดเฮือนได้ในก็สิพอดีสิเจ้ามา
อืม
อาบน้ำหรือว่าเจ้าน่ะ
ยัง
ยังเลย
ยังไม่ได้อาบ
ถ้าก็ฮอดเฮือนได้นี่เหรอ
ใช้ไม่เท่าเด้
อยู่เฮือนตรงนี้เอาตรงไหนเลย
ฮะ
ตาไปแต่
ยังอยู่เฮือนนี่
อัน
อืม
อยู่เฮือนน้องชาว
ไม่เท่าก็อยู่น้ำเดียวนี่บ่
บ่คันเรานอนซื่อๆเราบ่ได้อยู่กินแต่พุ่น
แน่
อยู่ใช้ใช่
กินน้ำเดียวแต่พุ่นแหละ
ไอ้ที่ได้ราคาเลยนะ
อืม
เอ อ
ช่วยในกล้วยดังนั่นคือเราไป
อัน น้อง น้องเช้าน้องเคยก็อยู่นี่
บ่เฮือนเขาหั่น
อืม
อันนี้อันนี้เจ้าอยู่กับไผกันนี่
ผู้เดียว
เอาแล้ว
นอนกับแม่เฒ่า
ก็ไปเท่าเออ
อืม
ย่านว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวนี่บัด เวลามีผู้มักผู้หักนะบัดสิป้าเฮือนเมื่อนี่คือบ่จักป้าเลยเนาะคงว่า
อื
อยู่ผู้เดียวเลย
ม
เออ
อืม
หมอบ่เป็นหยังอยู่ติดกับเอ้ยน้องเลย
เออจะมัน
อืม
มันเคยเป็นไปนะคอยเคยเห็นนะนะ คอยเห็นในบ้านหั่นเด้เอาผัวคนไปเอาผัวในบ้านคอยนะก็อยู่ผู้เดียวคือเจ้าแล้ว
อืม
อืม
มันแล้วขึ้นฮอดเฮือนขึ้นยังแล้วเมื่อชานะ
เออ
ยันมันเป็นขึ้นในนั่นเจ้าก็ดีนะมีผู้มักผู้หักเจ้าสิไปเลยได้บ่ ว่าจะเจือได้นี่นะว่าจะเจือได้คอย
จักแล้วอ่ะ
ฮะ
จักแล้ว
จำเป็นได้หรือเปล่าทางตัวนั่งหรือเปล่า
ว่าจักแล้วเนี่ยมันโดนประชงแล้วหลายเอ้ย
บ่เราเคยบอกในนั้น
เอ้าบ่ได้ว่าเลยนั่นแหละ
จะบอกคำนี้นี่ใช่เขาเลย
สมมติว่า คันว่ามีผู้หักผู้มักเอาเขาเอาไปอยู่เฮือนเขานั่นเจ้ากิสิป้าได้บ่เฮือนเจ้านี่นะ
ให้มันทำอะไร
อืม
ปะได้บ่เป็นหยังดอกตามเบิ่งนี่
โยย่านว่าเนี่ยปะเฮือนบ่ได้ คือฮอดเฮือนฮอดชานอยู่เมื่อเมื่ออยู่นำเขาก็โอ้ยขึ้นฮอดเฮือนเลย
อืม
มันก็เอาไปบ่เป็นแล้วเนาะ คันว่าโอ้ยอย่ามันดอกเฮือนนี่ เฮือนนี่บ่บ่แพงจะผัวดอกนะใครอยู่
อืม
ยันแพงเฮือนกว่าผัวนะ
อืม อ
แม่น
เลยขึ้นฮือดเฮือนนี่ป้าเฮือนบ่ได้นี่ป้าผัวได้น่ะนะ
ม โอ้ โอ้แนวนั้นบ่พ่อใหญ่
ยันเป็นจังซั่นดอก
อืม
อืม ก็สิจะถามซะก่อนนั่นเด้ คันว่า คันว่าเราว่าโอ้ยป้าเฮือนบ่ได้แล้วก็เฮา
เข้าใจนำเลย
หึ
ก็ต่อไปแล้ว
เข้าใจนำเลย
อืม
เข้าใจ
เออคันไม่ไอ้ ตาเบิ่นบ่ดงชาวที่นะ
หลังปลายเด้เรื่องไหนคันไปต่อยจะก็ต้องก็ตาคันไปตัดทึกตองอยู่ว่าตะบ้านเด้
แน่ นั่นเด้เราว่า ปะได้
ก็ได้บ่เรา
เออปะได้
อืมก็ได้
อืมเรา
คอยถามให้เราเข้าใจ
เออถามเบิ่ง
เราว่าปะได้คำถูกต้องไปยัง
อืม
เออ
โอเคไปยังกันละได้เราว่าอืม
ก็บ่ถูกต้องแล้วบ่แม่นสิให้แล้วเด้อเฮาก็อยากได้
อืม
ได้ได้ลูกได้เมียแล้วจังมาฮอดพี่นั่นบ่แม่นว่ามา
อืมแม่นแล้ว
แนวอื่นได้
อืม
คันมาหาชื่องัวชื่อควายบ่ฮอดพี่ดอก
อืม
โอ้
ได้แล้วเมื่อแล้วป่านนี้นั่นอยากได้เมียจังมาฮอดพี่
อืม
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 เจ้าไปยังบ่เอาอยู่พุ่นนั่น ข่อยบ่มัก
เอาบ้านนอกใครแน่ว่านะ
ค่อยเออค่อยมักบ้านนอกนี่
เออ
มันอยู่ไกลเมืองไกลนาเลยเมื่อ
ลาชิโน
เมื่อก็คือที่ว่าเฮ็ดช่างเป็นถ้าบ่พอเราชานนี่เป็นแล้วเฮาก็สิหาอันนี้มาให้เรา
เออ
ฮะ
ชานแผ่นนึงมาสี่แสน
เออชีเซน
อื
โอ้ มันดีพอแห้งแล้วอันนี้นะ
ม
ไม่ตะกร้าละอันไหนคือเขาเรื่องคอยฮู้เฮือนเรา
อืม อืม
บ่เป็นหยัง
ถามรู้เลยนี่
เออ
เมียเราก็เห็นนี่เฮือนข่อย
อืม
เราเองก็เห็นนี่
เช้ากว่าปีเดี๋ยวให้เฮ็ดหมูนำบ่ย้านดอก
เออ บ่แม่